มาเอาใจกับพี่น้องเกษตรกรชาวนากันแน่ค่ะ โดยทางกระทรวงพาณิชย์ ตอนนี้เพื่อนได้ออกมาชี้แจงนะคะ เกี่ยวกับเงื่อนไขเงินซอยชาวนานะคะ หนึ่งพัน บาทต่อไร่อยู่ในงบประมาณนะคะก็คือ สองจุดแปด สองจุดแปด พันล้านบาทนะโดยก็มีการเน้นย้ำนะคะ แจ้งให้กับเกษตรกร รีบขึ้นทะเบียนก่อน สามสิบ เมษายนนี้นะคะ โดยติดตามสรุปประเด็นนี้กับทีมโซเชียล NBT UBON ค่ะ
ข่าวนี้นะคะ นายพิชัยนริพพันธ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ค่ะ มอบหมายให้กรมการค้าภายใน ชี้แจงและสร้างความเข้าใจแก่พี่น้องเกษตรกร จากมติที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติหรือว่านบค ที่จะช่วยเหลือชาวนาโดยจ่ายเงินชดเชยเกษตรกรโดยตรง ไร่ละ หนึ่งพัน บาท คนละไม่เกิน สิบ ไร่ วงเงินงบประมาณ สองพันแปดร้อยหกสิบเจ็ดจุดสองสาม ล้านบาท ช่วยเหลือได้ทันทีไม่กระทบการใช้งบประมาณ เพราะว่ามีวงเงินจากมาตรการข้าวนาปีที่เหลืออยู่ สามารถขอกลับนำมาใช้ได้ โดยมีเงื่อนไขว่าเกษตรกรจะต้องมีการปรับโครงสร้างการผลิตไปปลูกพืชเศรษฐกิจอื่นที่เหมาะสม หากจะปลูกข้าวนะคะ ก็ต้องใช้พันธุ์ข้าวดี ให้ผลผลิตสูง และเป็นที่ต้องการของตลาด ทั้งนี้ค่ะจะจ่ายเงินให้กับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเป็นผู้ปลูกข้าวนาปรังโดยตรงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งมีการลงทะเบียนแล้ว สองจุดสาม แสนครัวเรือนประมาณ สี่ ล้านไร่ มาดูตัวเลขในปี หกเจ็ด บ้างนะคะ หกเจ็ด ก็ขึ้นทะเบียนปลูกข้าวนาปรัง สามจุดสอง แสนครัวเรือนประมาณ ห้าจุดห้า ล้านไร่ เกษตรกรสามารถขึ้นทะเบียนได้จนถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ และก็จะนำเสนอครม.อนุมัติต่อไป รวมถึงมีมาตรการอื่นๆช่วยเหลือด้านอื่นๆด้วยค่ะส่วนตัวเลขการส่งออกนะคะ เดือนมกราคมค่ะ โต สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ด้านกระทรวงพาณิชย์ก็จะเร่งขับเคลื่อนงาน แปด เรื่องด่วน เช่นการดูแลราคาสินค้าเกษตร เดินหน้าส่งออก เร่งเจรจา เอฟ ที เอ และให้การช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี เพื่อผลักดันให้เศรษฐกิจโตอย่างต่อเนื่องค่ะ